คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ต้องเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่เป็นมหาวิกฤตจริงๆนะคะเพราะว่าส่งผลกระทบเนี่ยครึ่งค่อนประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้นี่ก็ในส่วนของกรุงเทพมหานครเอง โดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพชั้นในก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะโดนน้ำท่วมหรือเปล่าแบบไหนอย่างไรคุณพทิตา
อืม
แต่ดิฉันมีเรื่องที่เหลือเชื่อ
ว่า
จะมาเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือมีอยู่บางชุมชนเขารอดจากเรื่องของน้ำท่วม ทั้งทั้งที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อา
แล้วก็อยู่ติดกับคลองมหาสวัสดิ์ด้วย
ค่ะ
นะคะ นั่นก็คืออตรงย่านปากคลองตลาด แล้วก็ซอยสวนผักสี่นะคะ
ค่ะ
ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ถูกน้ำท่วมนะคะ
อา
ทั้งทั้งที่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย น้ำทะเลหนุนด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรด้วยนะ
นะคะ อ่าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกับรายงานพิเศษของคุณสุภัทราเหล็กผากันเลยค่ะ
ครั้งใหญ่ขึ้นในประเทศไทยจนทำให้ประชาชนหลายพื้นที่ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำต่างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แต่มีประชาชนอยู่จำนวนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองรวมถึงชุมชนจนสามารถรอดพ้นจากน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาได้ เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่เราควรศึกษาไว้ นั่นคือผู้ประกอบการในย่านปากคลองตลาดและภาคเอกชน ที่อยู่ในความดูแลขององค์การตลาดสังกัดกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำพนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้เอ่อเข้าท่วมตลาด รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นใน พร้อมทั้งได้จัดเวรยามเฝ้าระวังน้ำ รวมถึงสูบน้ำออก และจดระดับน้ำทุกต้นชั่วโมง เพื่อเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง ทำให้น้ำไม่สามารถเข้าท่วมตลาดที่เป็นแหล่งทำมาหากินของชุมชนได้
ผมอยากจะยกตัวอย่างของชุมชนปากคลองตลาดเนี่ยนะครับเป็นกรณีศึกษาอันหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ว่าบางครั้งเนี่ยชุมชนเนี่ยเราสามารถจับมือกันแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาได้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะให้เห็นว่า ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะฮะแล้วก็ภาคประชาชนเนี่ยได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงระยะเวลาจนถึงวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยนะครับจะเห็นว่าในพื้นที่ของตลาดปากคลองตลาดเนี่ยยังแห้งสนิทนะครับรวมทั้งตลาดยอดพิมานซึ่งเป็นตลาดเชื่อมต่อของตลาดในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะยาวเกือบสองร้อยห้าสิบเมตรตลอดแนวของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับยังสามารถกัน ความสูงของน้ำซึ่งเคยไปสูงสุดวันที่
สองเมตรห้าสิบสาม
สองเมตรห้าสิบสามนะฮะ
เลย
ในวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งน้ำจำนวนนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าทะลุในส่วนตรงนี้เข้ามาได้เนี่ยจะเข้าไปถึงชั้นในไปถึงเยาวราชไปถึงโบเบไปถึงศาลาว่าการกทมเลย
ด้านผู้ประกอบการในย่านปากคลองตลาดก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมกับเราว่า ทุกๆปีปากคลองตลาดจะถูกน้ำท่วมมากน้อยแล้วแต่สถานการณ์น้ำ แต่หลังจากที่ปีนี้ชาวบ้านได้ร่วมมือกับภาคเอกชนทำพนังกั้นน้ำ ก็ทำให้น้ำไม่เอ่อเข้าท่วมตลาด ทั้งที่ปีนี้มีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่ผ่านมา
ครับทางด้านปากคลองตลาดนะฮะทางด้านองค์การตลาดตรงนั้นนะ ตอนแรกก็มีการคัดค้านแต่เราก็ว่าทำแล้วมันปลอดภัยกว่า เพราะว่าทุกปีปากคลองตลาดก็จะมีน้ำเอ่อขึ้นมาแต่ไม่มากซึ่งปีนี้เราคาดว่าน้ำมันมามากกว่าผิดปกติ เราก็เลยต้องบล็อก ให้มากกว่าปกติเหมือนกัน ส่วนทางด้านตลาดยอดพิมานเนี่ยมาเป็นตลาดเอกชนซึ่งยังไม่ได้ทำเขื่อนของกทม ก็เลยว่าต้องมากขึ้นไปอีกต้องเตรียมทั้งกระสอบทรายแล้วก็เตรียมผนังซึ่งทาง ชุมชนทางด้านปากคลองตลาดเนี่ยเราก็มาช่วยดูแล้วก็หาวิธีการป้องกันให้เขาเนื่องจากว่าเขาเขาเพิ่งเข้าพื้นที่ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะป้องกันยังไง เราก็มาช่วยดู ก็ป้องกันได้พอสมควร
ส่วนองค์การตลาดสำนักงานใหญ่สาขาตลิ่งชันที่อยู่ในซอยสวนผักสี่ยังเปิดพื้นที่ชั้นสองให้เป็นศูนย์พักพิงและให้พื้นที่ชั้นหนึ่งและชั้นสามเป็นลานจอดรถของผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทางให้ใช้น้ำไฟฟ้าฟรีรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดห้องน้ำและจัดเวรยามคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ซอยสวนผักสี่ยังเป็นซอยเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำมากนักแม้จะอยู่ติดกับคลองมหาสวัสดิ์รวมถึงอยู่ในเขตพื้นที่รับน้ำของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกก็ตาม เนื่องจากได้ร่วมมือกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงให้ช่วยกันป้องกันและทำพนังกั้นน้ำริมคลองมหาสวัสดิ์พร้อมแนะนำวิธีการหากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่จนทำให้น้ำเข้าท่วมพื้นที่น้อยกว่าซอยใกล้เคียง
องค์การตลาดเขาจะ คือแนะแนวให้พวกเราว่าทำยังไงเราจะอยู่อยู่รอด ทางองค์การก็มีพนักงานที่เขาช่วยมาหลายคน ก็ช่วยกันหลายๆคน เพราะว่าเราจะทำยังไงให้มันน้ำมันแห้งลงได้ ทางนี้เขาก็เลยว่ามีคนให้มาเครื่อง พอเสร็จแล้วก็เลยเอามาสูบสูบออกน้ำเราก็เลยแห้งมาถึงได้อยู่รอดถึงขนาดนี้
ดังนั้นหากเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันป้องกันน้ำเช่นประชาชนย่านปากคลองตลาดและประชาชนในซอยสวนผักสี่โดยไม่รอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียวก็เชื่อว่าเราจะสามารถฝ่าฟันมหาอุทกภัยในครั้งนี้ไปได้โดยเผชิญกับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ธนวัฒน์บุรครถ่ายภาพ สุภัทราเหล็กผา รายงาน
ค่ะ อย่างที่คุณ Titus Suksaard นะคะ ผู้อำนวยการองค์การตลาดนะคะ ซึ่งท่านได้ระบุไว้นะว่าความจริงน่ะ ง่ายๆมากเลยนะว่าทำไมน้ำถึงไม่เข้าท่วมที่ซอยสวนผักสี่กับย่านปากคลองตลาด นั่นก็คือว่าทุกภาคส่วนเขาร่วมมือกัน
อืม
นะคะ ทั้งรัฐทั้งเอกชนเนี่ยเขามาร่วมมือกันว่าจะช่วยกันบล็อกน้ำยังไงจะช่วยกันป้องกันยังไงมีการจัดเวรยามเฝ้าตลอดนะคะแล้วก็อย่างที่ประชาชนในซอยสวนผักเมื่อกี้ที่ระบุว่าทางองค์การตลาดเนี่ยมีการส่งเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำด้วยว่าจะดูแลสถานการณ์ดูแลพื้นที่ของตัวเองยังไงผลปรากฏก็เลยว่าน้ำไม่ท่วมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อา อืม
เออทั้งทางที่อยู่ในพื้นที่ล่อแหลมมากเลยนะ
เป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าเรื่องความสามัคคีในพื้นที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
สามัคคีทั้งภาครัฐเองภาคเอกชนเองแล้วก็ประชาชนในชุมชนเองด้วยนะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้เรานั้นรอดพ้นจากปัญหาน้ำท่วมนั้นไปได้ด้วยนะคะมาอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องมีการจับตาในเรื่องของน้ำท่วมเป็นอย่างมากคือในเรื่องของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็มีการลงพื้นที่นะคะแล้วก็มอบสิ่งของให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมที่อำเภอบางบ่อค่ะ
ค่ะ
นายเชิดศักดิ์ชูศรีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนะคะนำสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็ยารักษาโรคไปมอบให้กับประชาชนนะคะหมู่สองแล้วก็หมู่สี่ตำบลเปรงนะคะอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการด้วยค่ะ จำนวนทั้งสิ้นนะคะก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหลังคาเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังนะคะจากการระบายน้ำผ่านคลององค์พระพระองค์เจ้าชัยยานุชิตนะคะที่โรงเรียนเปรงราชบำรุงด้วยค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่ามีความเป็นห่วงนะคะพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมบ้านขอให้ระมัดระวังอันตรายนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของกระแสไฟฟ้าค่ะโดยเฉพาะเด็กแล้วก็คนชราในพื้นที่ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามก็ถ้าหากว่าบ้านหลังใดนะคะได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมทางรัฐก็จะมีการชดเชยให้หลังละ ห้าพัน บาทแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าบ้านถูกน้ำท่วมทั้งหลังเนี่ยก็จะได้รับเงินค่าชดเชยนะคะจำนวน สามหมื่น บาทตามหลักเกณฑ์ที่ได้มีการกำหนดไว้แล้วด้วยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะมีการชดเชยหลังละ ห้าพัน บาทนะคะเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้พร้อมนะคะไปรับเงินค่าชดเชยกันได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเอกสารก็ต้องนำไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืมก็เบื้องต้นง่ายๆนะสำเนาบัตรอ่าสำเนาบัตรประชาชนอ่าบัตรประชาชนนะคะแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะถ้าเกิดว่าใคร
อ่า
ยิบอ่าพกออกมาไม่ทัน
ค่ะ
คือช่วงที่หนีน้ำท่วมอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เตรียมไว้อะไรแบบนี้นะคะมีแค่บัตรประชาชนเนี่ยก็ไปคัดสำเนาได้นะอันนี้แนะนำเพราะว่าดิฉันไปคัดสำเนามาแล้วนะคะตอนแรกนึกว่าจะเรื่องเยอะหรือเปล่านะไปคัดสำเนาที่สำนักงานเขตนี่แหละนะคะก็ปรากฏว่าแป๊บเดียว
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฉบับละสิบบาทเอง
อืม คือที่สำคัญเนี่ยทำกันมาตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่ารอให้น้ำแห้งแล้วเนี่ยแล้วทุกคนไปทำพร้อมๆกันเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะล่าช้าได้
แต่ว่าก็มีบางเรื่องนะซึ่งมีประชาชนเนี่ยเขาสงสัยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยดิฉันฟังจากการให้สัมภาษณ์นะคะของทางรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะก็คุณสมภพระงับทุกข์นะคะท่านก็บอกว่ามีมีบางคนเนี่ยเขาสงสัยว่าถ้าสมมติอย่างคุณพัทิตา
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีบ้านสองหลัง
ค่ะ
แล้วก็ท่วมทั้งคู่เลยเนี่ยท่วมทั้งสองหลังเลยเนี่ยจะได้หนึ่งหมื่นไหม
อืมอืมอืม ค่ะ
คือว่าได้ห้าพันไงนะคะถ้ามีสองหลังแล้วท่วมท่วมหมดเลยทั้งคู่เนี่ย
อืม ได้ไหมคะ
จะจะได้ยังไงคือท่านบอกว่าก็ได้ห้าพัน
อ้าวคือเหมือนชื่อไหนชื่อหนึ่งบ้านไหนบ้านหนึ่ง
ก็ได้ห้าพัน คือว่าใช้คำว่าครัวเรือนละ ห้าพัน บาทซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นบรรเทาทุกข์ในช่วงที่เราหนีน้ำท่วมกันอยู่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นค่าชดเชยที่จะนำไปซ่อมแซมบ้านอะไรไม่ใช่
อ่า ค่ะ อ่าแล้วอย่างถ้าในกรณีที่ว่าบ้านหลังนี้ท่วมแค่ชั้นหนึ่งแต่อีกหลังหนึ่งท่วมทั้งหลังหลังได้สามหมื่นห้าพันบาทหรือเปล่าอันนั้นเป็นอีกข้อหนึ่งเนาะ
อืม อ่ะ คือว่าอย่างอย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเงิน
ค่ะ
ห้าพัน ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนบรรเทาทุกข์ในช่วงที่เรายังกลับบ้านไม่ได้อ่ะเอามาใช้ในจ่ายในชีวิตประจำวันไปก่อนนะคะแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายค่าชดเชยแต่ละหลังอีกทีนึงเนี่ยก็คือจะต้องมาสำรวจมาตรวจสอบกันอีกทีนึงอ่าใช่แล้วค่ะที่บอกว่าจะมีการจ่ายชดเชยให้หลังละไม่เกิน
อ่าอ่าค่ะ อ่า อีกทีหนึ่งอ่า
สามหมื่น บาทแบบนี้นะคะซึ่งก็คงจะต้องมาดูอีกทีว่าแต่ละหลังเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ อ่าทางที่ดีนะคะคุณผู้ชมถ่ายรูปไว้ก่อนดีกว่านะถ้ากลับไปที่บ้านของตัวเองแล้วเนี่ยกลับไปถ่ายรูปเลยว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ค่ะ อ่า
ลดหรือยังเพิ่มหรือยังหรือว่าท่วมเท่าไหนเนี่ยจะได้เป็นการเขาเรียกว่ามีหลักฐานมาชี้แจงกันนะ
อ่าใช่ค่ะมาดูนะคะในเรื่องของการระดมความช่วยเหลือกันต่อค่ะจากพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยกลุ่มศิลปินอานาซีดนะคะภาคใต้ค่ะก็มีการระดมทุนนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางค่ะ นายสามารถวราดิสายรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในโครงการการจัดแสดงของศิลปินอานาซีดภาคใต้เพื่อซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัยโดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ให้การสนับสนุนนะคะตั้งแต่การจัดประกวดและการแสดงตามสถานที่ต่างๆเพื่อร่วมเผยแพร่การแสดงของท้องถิ่นที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สำหรับวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางรวมถึงการสร้างสายสัมพันธ์อันดีในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยค่ะ อ่าเขาก็จะมีการจัดแสดงในพื้นที่ต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าใครไปชมการแสดงก็ร่วมกันบริจาคนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องน้ำท่วมอยู่ด้วย
อืม ใช่ค่ะและพี่น้องชาวไทยนะคะก็ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่นะคะอย่างเช่นภาคใต้เองนะคะก็มีประชากรที่ขึ้นมาทำงานในกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้เองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะก็มีการนำคาราวานสิ่งของนะคะมาช่วยเหลือประชาชนอิสลามนะคะที่บริเวณเขตมีนบุรีด้วยค่ะ ว่าที่ร้อยตรีเลิศเกียรติวงโพธิพันธ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะพร้อมด้วยนายมูซาคารเดเซนะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขตเก้านะคะแล้วก็นายซานุซีจิรศาสตร์นะคะหัวหน้าไปรษณีย์ปัตตานีนะคะก็ร่วมกันปล่อยคาราวานห้าคันนะคะเพื่อนำสิ่งของมาช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งของที่ได้รับจากการบริจาคในครั้งนี้นะคะก็มีหลากหลายนะคะแต่อย่างที่เห็นในภาพค่ะมีน้ำดื่มนะคะอาหารแห้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะเสื้อผ้ารวมทั้งสิ้นก็สิบแปดรายการนะคะเงินสดอีกจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสอง บาทค่ะนำมาช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะที่เป็นชาวไทยมุสลิมค่ะในเขตพื้นที่มีนบุรีแล้วก็เขตหนองจอกทั้งหมดอีกด้วยค่ะ มีพี่น้องจากหลากหลายพื้นที่นะคะมาอยู่อาศัยบริเวณเขตกรุงเทพมหานครแบบนี้ก็ต้องมาบริจาคสิ่งของแล้วก็ช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะยังอยู่ในเรื่องของการระดมความช่วยเหลือนะคะจากจังหวัดต่างๆค่ะเพื่อที่จะมาช่วยผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะแต่ในขณะบางพื้นที่ค่ะตอนนี้ก็จะต้องเร่งฟื้นฟูนะคะหลังจากที่น้ำลดลงแล้วค่ะ
ค่ะ